สวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่านผมเดเบตาฮับนะครับ คลิปนี้ก็จะพามา ดูโปรโมชั่นในเว็บไซต์ฮะ ไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูเลย ลำดับแรกเราก็เข้านี่กันนะฮะฟึบแล้วก็ไปที่เบต้าฮับเลยครับ เบต้าฮับฉันอยู่ไหน นี่เบต้าฮับเบต้าฮับ ไปที่พิมพ์นะฮะ www.betahub อันนี้ผมเข้าหลังบ้านเนาะ บ้านแล้ว นะฮะ ก็ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นก็คือนี่นะฮะ แจกโค้ดส่วนลดก็คือคูปอง เวลาเราซื้อสินค้าช้อปปิ้งแล้วก็คัดลอกไปด้วยพอจะจ่ายตังค์แล้วก็เอาโค้ดไปวาง มันมีคูปองส่งฟรี ไม่มียอดขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะครับ นี่ส่งฟรี แล้วก็ ส่วนลดไม่มียอดขั้นต่ำครับ20 บาท เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการนะก็เกือบทุกอย่างนะยกเว้น ปลา เกรดเลี้ยงเล่น พอดีมีหมวดใหม่เกรดเลี้ยงเล่นมา แล้วก็ นี่ฮะ เมื่อซื้อครบ 1,500 บาทลด 20% ฮะ แล้วก็คูปองส่วนลด 10% เมื่อซื้อ ครบ 1,000 บาท คัดลอกไปใส่เลย ง่ายๆฮะ ทีนี้ก่อนจะใส่แล้วก็เข้าระบบก่อนเนาะ เรามาดูเข้าระบบกัน สมัครสมาชิกนะฮะนี่เข้าไปสมัครสมาชิกเลยฮะก็ใส่อีเมลรหัสไปใช้ Facebook สมัครก็ได้ สมัครอันนี้ก็ได้ได้หมดฮะ เข้าสู่ระบบ ผมเข้าไปก่อนเข้าด้วย Facebook โอเค ไปนี่ ผมก็มีสมัครของตัวเองมา ทีนี้เราก็ไปดูสินค้า เรามีหมวดใหม่มา นี่ fish item เกรดมือใหม่หัดเลี้ยง แต่นี้จะใช้คูปองไม่ได้นะเพราะว่าราคามันถูกอยู่แล้ว ก็ เข้ามาดูนะฮะนี่ เริ่มต้นนะครับ50 บาท60 บาทนะ ประมาณนี้ไม่เกิน80เกรดเลี้ยงเล่นสวยงาม เข้ามาดูนี้ได้ค่าจะส่ง คิดเป็นเหมาๆนะครับ60 บาท ก็คือพวกเกรดเลี้ยงเล่นใช้คูปองไม่ได้แต่ใช้คูปองฟรีส่งผมขาดทุนเลย ประมาณนี้ฮะ ก็เข้ามาดูกำลังพยายามอัพเรื่อยๆฮะ ก็ ขายไป100 ตัวนะเดี๋ยวจะลงให้แบบเลือกกันมันๆเลย ก็ใช้เวลานิดนึงฮะ มาต่อบางทีมันบันทึก ไม่ได้เสียตังค์บันทึกได้3 นาทีก็บันทึกใหม่นะฮะ ก็มาดูฮะก็มาหมดเว็บไซต์ครับบทความสินค้าทั้งหมดบทความสาระน่ารู้ ก็กระทู้รีวิวเข้ามารีวิวได้นะครับนี่ ก็ ใครที่ช้อปปิ้งปลากับผมไปแล้วเข้ามาใส่รีวิวให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีของขวัญ ให้นะฮะในครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมีปลาแถมไปให้ใครที่เข้ามารีวิวนะว่าได้ปลาแล้วสวยมากอะไรเงี้ย เข้ามารีวิวได้นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อใครต้องการชิปปิ้งต่างประเทศก็มาเนี่ย ชิปปิ้งนี่ฮะมี เกือบทั่วโลกฮะเข้ามาดูได้ว่าใครเป็นชิปปิ้งอะไรเงี้ย ติดต่อ แจ้งชำระเงินอะไรก็ว่าไปฮะ ทีนี้กล่องสุ่ม ตอนนี้ก็นี่นะฮะโปรโมชั่นนี้ก็สุดๆแล้วเนี่ย discount เนี่ยเดี๋ยวมาดูวิธีใช้กัน สมมติเราเอานี่กันนะ คัดลอก ไว้ก่อนเนาะ ส่งฟรีเนาะเราซื้อตัวนี้ผมซื้อตัวนี้นะ เอาใส่ตะกร้าเลย ปั๊บ ดูสินค้าในตะกร้าชึบ ดูเสร็จปุ๊บปั๊บปั๊บ ซื้อเลย เสร็จปุ๊บนี่ เอาโค้ดมาวางตรงนี้ฮะ วางฟับ ใช้ปุ๊บนี่ส่งฟรีไหมไม่ต้องเสียค่าส่ง คือ โค้ด1ใบใช้ได้1บิลนะฮะก็คือจะใช้20 บาทก็ได้หรือจะใช้ส่งฟรีก็ได้แต่ใช้ส่งฟรีก็คุ้มอยู่นะ ประมาณนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลอะไรเลขที่อยู่อะไรเดี๋ยวมันก็จะเด้งมา ให้ผมนี่ ส่งฟรีชิปปิ้งเห็นไหมเนี่ย สุดยอด ประมาณนี้ ชำระเงินเสร็จก็เดี๋ยวส่งบิลยืนยันใบเสร็จแค่นั้นก็จบ ง่ายๆฮะเข้ามาบอกวิธีใช้ ประมาณนี้ลบสินค้าออกเพราะไม่ซื้อของตัวเอง โอเค ก็ ประมาณนี้ครับมาสั้นๆ ใครจะเข้า ไปดูเพจทวิต อินสตาแกรม YouTube อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้พิเศษอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังทดลองใช้อยู่ดีเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าใช้ยังไง ส่วนใครแบบ ไม่เป็นออนไลน์ก็จะซื้อสินค้ากระทักจิ้มมานี่เลยก็ได้ฮะนี่ นะฮะ เห็นไหมฮะ จิ้มมาคุยส่วนตัวกับผมได้เลย ก็เดี๋ยวผมตอบได้เลยหรือจะ add ไลน์เลยก็ได้นี่ มันจะตัดอีกแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ อัดใหม่อีก3 นาที ให้มันตัดก่อน มาครับต่อเนื่อง ง่ายๆครับผมมีให้โปรโมชั่น2อันนะฮะก็คือเป็น คูปองส่วนลดนี่ ส่วนลด 20% 10% แล้วก็ฟรี ค่าจัดส่ง 10% 20% ก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะเข้ามาเก็บโค้ดได้ นี่ ก็คือซื้อครบ 1,500 บาทก็ลด 20% ลดเยอะอยู่นะ 10% ถ้าซื้อครบ 1,000 ก็ได้ครับ เป็นส่วนลดได้ มาใส่ส่วนลดก็ ผมคำนวณแล้วจะประมาณอันนี้300เยอะอยู่นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ ก็ อีกอันหนึ่งโปรลืมเบอร์กินยาเยอะ ก็คือ รีวิวเดี๋ยวคุยกันนี้ก่อน ไอตัวนี้ที่ได้ที่3เนี่ยเดี๋ยวส่งไปงานต่อนะนี่ ถ้าเผื่อ นี่ส่งต่อเลยงานปัตตานีถ้าเผื่อได้รางวัลอีกก็ เจ๋งเป้งมีคนขอซื้อแล้วตัวนี้ ไปต่อ ทีนี้ กระทู้รีวิว สมมติใครท่านไหนลูกค้าเพื่อนๆที่ ซื้อปลาผมไปเนาะช็อปปลาผมไป แล้วก็ เข้ามาใส่รีวิวให้ผมหน่อย ตั้งกระทู้ใหม่ห้องสนทนารีวิวใส่เลย ก็ปลาสวยมากหรือปลาไม่สวยเลยไม่ตรงปกอะไรก็มาใส่นะ ท่านที่มาใส่รีวิว เดี๋ยว รอบหน้า สั่งซื้อกับผมเดี๋ยวผมมีแถมตัวเมียให้ฟรี1ตัว โอเคไหมฮะ ก็มาใส่รีวิวหน่อยก็ได้ครับ อยากแบบมีคนเข้ามาใช้เยอะประมาณนี้ แบบคลิปนี้ก็ ไปละพูดเยอะไปละ เดี๋ยว สาระความรู้เอาไว้เป็น EP หน้ากำลังคัดสรรกำลังทำสไลด์อยู่ ครับคลิปนี้ก็ กราบขอบคุณและ สวัสดีครับ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ ท้ายคลิปนะฮะ ก็เผื่อใครไม่อยากเข้า Google ก็กดลิงก์มาเลย สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ